สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้โดนัทสไตล์บุกมอเตอร์โชว์อีกแล้วกับบูธ Honda นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูรถเปิดตัวใหม่ก็คือเจ้า 750 กับ 350 นั่นเองนะครับก็มีอีกหลายๆรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่อย่าง Hornet โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างรถ EV ของ Honda ก็เปิดตัวเช่นกัน นี่ก็เป็นหน้าตาของแบตของ Honda นะครับมีศูนย์บริการเปลี่ยนตามศูนย์ต่างๆนั่นเอง ขยับมาอีกหน่อยก็จะเป็นโซนของรถ bigbike นั่นเองนะครับเริ่มต้นในโกวิงก่อนเลยอยู่ข้างหน้าเหมาะกับสายเดินทางโซฟาเคลื่อนที่นั่นเองหันมาทางนี้ก็จะเป็นเจ้า Africa Twin ปี3ใบอ่ะนี่นะเราพามาดูเจ้า X-adv 750 ตัวใหม่กันนะครับสีเหลืองสวยมาก นี่นะเจ้า X-adv ของเรา ปี3ใบ ชิลก็ยังจะเป็นเหมือน350เหมือนของเรานะแต่จอเป็น350เหมือนกันนี่เหมือนกันเด้ทุกอย่าง ปุ่มสวิตช์เครื่องก็ยังเป็น Dual Clutch Transmission เหมือนเดิมนะครับหรือ DCT นั่นเองขับเคลื่อนด้วยโซ่ นี่นะล้อเป็นซี่ลวดนั่นเองภายใต้อยู่บล็อกใส่หมวกได้1ใบก็นี่นะ
เส้นทางต่อไปของคุณ
1 ใบเท่านั้นน่าจะประมาณ
คืออะไร
full frame 1ใบ
ค้นหาชีวิตที่เป็นตัวเอง
มีโช้ค
หรือเลือก
นี่นะเราให้ผู้หญิงลองนั่ง
Honda Power Move
สูงเท่าไหร่นะ159นะครับ นี่ประมาณนี้ ขย่งปลายเท้านั่งหัวเบาะ สิ่งของที่เราบรรทุกนั่นเองนะ
เพื่อความ ผสานความเร้าใจกับการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ไปกับรถจักรยานยนต์ Honda
ดิสเบรกหน้าก็ยังเป็นดิสเบรกคู่เหมือนเดิม
นำหน้าสู่อนาคตกับรถจักรยานยนต์
นี่นะสิ่งที่เขาเปลี่ยนมาคือวิธีการปรับชิลปรับได้มือเดียวเปิดแค่สวิตช์ฝั่งเดียว เอาเลย นี่แล้วก็มือยกขึ้น ชึบ
สะท้อนความเป็นคุณกับทุกสไตล์ไร้ขีดจำกัด match ทุกลุคให้แตกต่างด้วย
มือเดียว ก็คือเวลาเราขับขี่เราสามารถปรับได้นั่นเอง
Honda Collection
โอเคเอาขึ้นเอาลงได้มือเดียวเอาตามระดับที่เราเสร็จแล้วแล้วเราก็
2025 สร้าง signature ที่ไม่ซ้ำใครกับ Ice Collection ให้สไตล์มันเล่าตัวเราเองพิเศษกับหมวกกันน็อก Character Sanrio
ล็อกเจ้าตัวนี้ เป็นเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วในการปรับชิลนั่นเองของ X-adv ยังเป็น manual อยู่นะทุกคน
และหมวกกันน็อกเรโทรสุดคลาสสิก
ส่วนที่เราชอบที่สุดคือไฟหน้าเขาหล่อมากจริงๆดู
อีกบทหนึ่งของตำนานมินิไบค์สุดคลาสสิก
โปรเจคเตอร์ทั้งหมด
Honda Monkey 4 Legacy
4 ดวงนะครับไฟสูง2ดวงไฟปกติ2ดวงนั่นเองแล้วก็มี Daytime Running Light ตรงนี้สวยมากนี่ Daytime สวยมาก นี่นะ Daytime Running Light
การขับขี่สมบูรณ์แบบกว่าที่เคย
จะมีเป็นไฟเลี้ยวในตัว สวยมากทุกคน
เลือกโฉมเท่ได้ทุกวันในแบบคุณ
เราตอนนี้เรามาอยู่กันที่เจ้า
New Honda X-ADV
Forza 750 ตัวใหม่แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
มาพร้อมเครื่องยนต์ 750 ซีซี แรงที่สุดในคลาส
เป็นยังไงบ้างมีตรงไหนที่น่าสนใจหรือว่าตรงไหนที่เราไม่ชอบกันบ้างดีกว่า
ออกไปท้าทายได้เลย พร้อมสัมผัสประสบการณ์ความเร้าใจได้ในทุกๆวัน
เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนอะ
ไฟฟ้า 100%ที่ขับสนุก สนองโลกทันใจ การขับขี่ที่นุ่มนวลมั่นใจ ด้วยบริการหลังการขายพร้อมรับประกัน WEE 8 ปี หรือ 160,000 กิโล Hybrid eHEV ใน City eHEV และ City Hatchback eHEV ขับสนุกเร้าใจนั่งสบายทุกที่นั่ง ยกระดับพรีเมียมซีดานสุนทรีในทุกสัมผัสหรูหราให้ทุกๆวันเป็นวันพิเศษในแบบของคุณ
Position ท่านั่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองนั่งให้ดูกันว่าจะเป็นยังไง
New Honda HR-V eHEV
อันนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่
SUV ยอดนิยมของคนยุคใหม่
เหมือนกับเจ้า X-adv ท่อก็เหมือนกับเจ้า
ไร้กังวลกับระบบ Full Hybrid eHEV
X-adv นะครับ ข้างหน้าก็เหมือน
เร่งได้ดั่งใจประหยัดน้ำมันคุ้มค่า
กับ X-adv เหมือนเดิม
สัมผัสอิสระของวันนี้
ส่วน หน้าปัดก็จะเป็น
เพื่อขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้า
จอสี
Honda CR-V eHEV
เหมือนกัน กับเจ้า X-adv
Sport Premium SUV ที่สมบูรณ์แบบ
แต่ส่วนชิวหน้า
แข็งแกร่งในทุกมิติ
จะเป็นปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ทรงพลังด้วยขุมพลัง Full Hybrid eHEV
นี่เป็น
เหนือการขับเคลื่อนทุกจุดหมาย
ก้านแบบนี้สามารถพับได้
สู่การค้นพบความหมายของรถยนต์ Honda ได้ง่ายๆกับ Honda Pro Club ร่วมฮิตดอกเบี้ยตั้งต้น
นั่นเอง ไฟท้ายก็จะเป็น Full LED นั่นเองนะครับนี่เป็นอย่างนี้ไฟท้าย
0%ฟรีประกันภัย 1 ปี หรือเลือกผ่อนสบายๆไปกับ
นี่นะครับเราก็ให้เจ้าผู้เราเป็นคนไปนั่งนั่นเองนะครับผู้หญิงสูง160ถึงไหม อันไหนสูงกว่าระหว่าง X-adv กับ Forza ถ้าขยับนั่งหัวบ่อไม่ได้เหมือนกัน นี่นะปลายเท้าสองข้างนะทุกคน สูงกว่าเจ้า X-adv นี่นะทุกคน ไฟเลี้ยวอยู่ใน Daytime Running Light นั่นเองนะครับ นี่นะก็จะเหมือนเจ้า X-adv ทุกประการ ได้1ใบเต็ม ส่วนฝาถังก็อยู่ตรงนี้ หัวเบาะ เหมือนเจ้า X-adv เหมือนเดิม นี่เป็นหน้าจอของเจ้า Forza 750 นะครับ ในการปรับชิวหน้าต้องเข้าไปเมนูทางขวามือ เลื่อนทางขวาเป็นเมนู เลือกไปที่ชิวแล้วก็ เลื่อนขวาหนึ่งที ปรับขึ้นลงได้
มาให้ลึก แล้วก็เป็นโช้คคู่แล้ว
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี่ยว
ตอนนี้เราเอาชิวขึ้นสูงสุดนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวของ Honda ที่เปิดตัวนั่นเองครับ Hornet 1000 นี่ก็เป็นโฉมหน้าตาของเจ้า Hornet นั่นเองนะครับ นี่ไฟเหมือนอะไรทุกคน มาเป็นการไฟเหมือนอะไร โช้คสีทองปั๊ม Brembo นั่นเองนะซ้ายขวาตรงตู้ปลา คลัตช์ยังเป็นคลัตช์ธรรมดาอยู่คลัตช์สาย เรามาดูเครื่องกันบ้าง ก็จะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Africa Twin นั่นเองนะครับท่อก็ อันเบอร์เฮิมเฮิมเป็นล้อสีทองดิสเบรก ขับเคลื่อนด้วยโซ่เหมือนเดิม ส่วนไฟท้ายของเจ้า Hornet ก็จะเป็น LED ทรงเดียวกับเจ้า 600 กับเจ้า 500 เหมือนกันนะครับเนี่ยดูส่วนเจ้าโช้คหลังนั่นเขาจัดเต็มมาให้เลยนะครับ เป็นเจ้า Öhlins ปรับมือ กี่จุดไม่รู้นี่ เห็นเปล่า ปรับมือนะทุกคน มี quickshifter ให้จากโรงงาน ส่วนจอนั้นก็ดันไปเหมือนกับเจ้า 750 นั่นเอง แล้วก็ 350 นั่นเองนะครับ จอสีขนาดเท่ากันเด้โหมดมีปกติเหมือนกัน อาจจะมีเรื่อง quickshifter อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนเจ้ากุญแจยังเป็นกุญแจไม่ใช่ keyless นั่นเอง เอ๊ยยังไงกันนะ ส่วนเจ้า part ไฟเป็นก้านนั่นเองนะครับ สวยงาม ตึ๊ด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 ไฟพาหมากอยู่ทางขวาเป็นปุ่มเลื่อนซ้ายขวา แต่ไม่ใช่ปุ่มกดนะครับ แอบใช้ยากเหมือนกันนะเนี่ย โช้คหน้าเป็นของโชว่า โช้คหน้าเป็นของเจ้าโชว่านั่นเองนะครับ ปรับมือเหมือนเดิม ส่วนเจ้าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเปิดตัวไปนั่นเองนะครับ เจ้ามังกี้โครเมียมนั่นเอง สวยไหม เห็นแล้วเปล่าเห็นแล้วเปล่า
120,000เลยอะ
60 ปีนั่นเองนะครับ ใครสายสะสมบอกเลยว่า โอเค สวยงาม น่าเก็บมาก โครเมียมทั้งคันนะทุกคน ยันกระจก กระจกก็เป็นโครเมียม ไมค์ก็เป็นโครเมียม โครเมียม บางคนก็โครเมียม นี่คือ adv 350 ปี 2025 ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 189,900 บาทในรุ่น Standard และรุ่น Unstoppable Touring Edition ในราคา 204,000 บาท มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สี ได้แก่ สีดำ สีแดง และสีน้ำเงิน สิ่งที่เปลี่ยนไปจาก 2024 นั่นคือจอ TFT ขนาด 5 นิ้วนั่นเองนะครับ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Honda Road Sync เหมือนกับเจ้า Forza 350 ที่เพิ่งเปิดตัวไปนั่นเองนะครับ โช้คหลังมีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่นะครับ จากกระบอกสีเงินเป็นสีทองนั่นเอง เรามาเริ่มต้นด้วยราคากันเลยนะครับ ระหว่าง Honda X-adv 750 กับ Forza 750 X-adv 750 ปี 2025 ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 433,000 บาทในรุ่น Standard และรุ่น Special Edition เปิดตัวอยู่ที่ 438,000 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนเจ้า Forza 750 ปี 2025 เปิดตัวอยู่ที่ราคา 419,000 บาท อุปกรณ์ที่ให้มาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้า โช้คหลัง ขนาดล้อ เบาะ และระบบเบรกต่างๆ และยังมีจอสี TFT ขนาด 5 นิ้วที่ยังเหมือนกันอีกด้วย เรามาพูดถึงการใช้งานของรถทั้งสองคันกันดีกว่าครับ X-adv จะเหมาะไปทาง Adventure นิดนึง ด้วยลักษณะของยางของเจ้า X-adv นั่นเองนะครับ ส่วนเจ้า Forza เหมาะกับถนนดำซะส่วนใหญ่นะครับ เรามาพูดข้อดีและข้อเสียของรถทั้งสองคันกันนะครับ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ X-adv ด้วยรูปทรงของเขาจะออกไปทาง Adventure สามารถลุยได้เยอะกว่า ด้วยช่วงล่างที่สูงกว่า และท่อองศาเชิดกว่า สามารถลุยน้ำได้ในระดับหนึ่ง การขับขี่ทางดำอาจจะสู้เจ้า Forza ไม่ได้นั่นเองนะครับ เนื่องจากรูปทรงของรถอาจจะต้านลมมากกว่าเจ้า Forza นั่นเอง และชิวหน้าที่ X-adv ยังเป็นปรับมืออยู่ ส่วนเจ้า Forza เป็นแบบปรับไฟฟ้า ส่วนท่านั่งของรถทั้งสองคันนั้นมีความคล้ายคลึงกันมาก อาจจะมีแตกต่างกันเล็กน้อย ด้วยองศาการขับขี่ของแฮนด์ของสองรุ่นนี้ไม่เท่ากัน และการวางเท้าหรือการยืดขาไปข้างหน้านั่นเองนะครับ สังเกตได้จากพื้นที่ในการวางเท้าของสองรุ่นนี้ไม่เหมือนกัน X-adv จะมีค่อนข้างสั้นกว่าทำให้ยืดขาออกไปและวางเท้าในตำแหน่งได้ไม่เต็มเท้าเหมือนเจ้า Forza ที่มีที่วางเท้าได้เต็มฝ่าเท้านั่นเอง และ position ในการยืนขี่ X-adv ทำได้ดีกว่าเจ้า Forza นั่นเอง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ